ครับ สวัสดีครับ วิชาหน้าที่พลเมืองระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับนำเสนอโดยคุณครูกันชิตสารภีพิทยานนท์ วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับพลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตยนะครับ สาระสำคัญของเรื่องนี้นะครับ เมื่อเราอยู่ร่วมกันในโรงเรียน เราต้องปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตนเองนะครับ และก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของห้องเรียน และก็โรงเรียน นะครับ ตามสิทธิและเสรีภาพนะครับของตนเองอย่างเหมาะสม เพื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และเป็นการปลูกฝัง นะครับ พื้นฐานของการเป็นพลเมืองดีนะครับ ต่อไปในสังคมอีกด้วยนะครับ อ่ะทีนี้สำหรับวันนี้นะครับ เรามาดูในเรื่องที่หนึ่งนะครับ คือเรื่องข้อตกลงนะครับ กติกากฎระเบียบและหน้าที่นะครับ ที่ต้องปฏิบัติ ในห้องเรียนและก็โรงเรียนนะครับ เพราะว่าการ ที่เราอยู่ร่วมกันนะครับของสมาชิกในโรงเรียนนั้นนะครับ สมาชิกทุกคนต้องรู้ถึงข้อตกลงกติกา แล้วก็กฎระเบียบนะครับ ที่ร่วมกันกำหนดขึ้นเพื่อรักษาความมีระเบียบวินัยในโรงเรียนนะครับ เพราะข้อตกลงเหล่านี้นะครับทำให้เรารู้ถึงบทบาทหน้าที่ของตนเองนะครับ เพื่อให้สามารถที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นในในโรงเรียนได้อย่าง ปกติสุขนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะดูแลสิ่งของและสถานที่ในห้องเรียน และโรงเรียนของเราได้อย่างไรนะครับ เมื่อเราอยู่ร่วมกับ เพื่อนนะครับ อยู่ร่วมกับสมาชิกนะครับ คนอื่นๆในโรงเรียนนะครับ เราต้องใช้สิ่งของและสถานที่ในห้องเรียนและโรงเรียนร่วมกันนะครับ อย่างเช่นนะครับ โต๊ะเรียน หนังสือนะครับ กระดานนะครับ สนาม หอประชุม ห้องสมุดนะครับ การใช้สิ่งเหล่านี้ร่วมกัน จึงต้องมีการกำหนดกฎระเบียบนะครับ ในการใช้งานและก็การดูแลรักษานะครับ เพื่อให้สิ่งของและสถานที่ต่างๆนั้น อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ สมาชิกทุกคนนะครับ สามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้อย่างยาวนานนะครับ นี่คือ เราสามารถที่จะดูแลสิ่งเหล่านี้ ได้นะครับ ด้วยตัวของเราเองนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ กฎระเบียบในการใช้นะครับ แล้วก็ดูแลรักษาสิ่งของและสถานที่ต่างๆในห้องเรียน นะครับ ก็คือนะครับ เก็บสิ่งของต่างๆนะครับ หลังจากที่เราใช้งานแล้วให้เป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับ ช่วยกันรักษาความสะอาดทั้งในห้องเรียนและก็บริเวณต่างๆในโรงเรียน นะครับใช้สิ่งของและสถานที่ต่างๆอย่างถูกต้องและก็ระมัดระวังอีกด้วยนะครับมีมารยาทในการใช้สิ่งของและสถานที่นะครับร่วมกับผู้อื่น นะครับ ปิดไฟฟ้าและน้ำประปาเมื่อ ไม่ได้ใช้งานแล้ว นะครับถ้าพบ นะครับสิ่งของในห้องเรียน หรือในโรงเรียนชำรุดนะครับควรแจ้งให้กับคุณครูทราบทันทีนะครับนี่คือ ตัวอย่างนะครับของกฎระเบียบในการใช้และก็ดูแลรักษาสิ่งของและสถานที่ต่างๆนะครับในห้องเรียนและก็โรงเรียนของเรานะครับ อ่ะทีนี้นะครับเรามาดูในเรื่องที่สองนะครับเรื่องที่สองก็คือบทบาทหน้าที่ของการเป็นสมาชิกที่ดีนะครับของห้องเรียนและก็โรงเรียน นะครับ การเป็นสมาชิกที่ดีของห้องเรียนและก็โรงเรียนนั้นนะครับเราควรทราบถึงสิทธิเสรีภาพนะครับและก็บทบาทหน้าที่ของตนเองเพื่อให้เราได้ปฏิบัติได้อย่างเหมาะสมนะครับตามสถานภาพของตนนะครับและก็ร่วม กิจกรรมต่างๆได้อย่างถูกต้องนะครับเราควรปฏิบัติ ตนอย่างไรให้เหมาะสมเมื่ออยู่ร่วม กับเพื่อน นะครับในห้องเรียนและก็โรงเรียนนะครับสมาชิกในโรงเรียนมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับนักเรียนนะครับมีบทบาทหน้าที่อย่างเช่นนะครับบทบาทหน้าที่ของนักเรียนก็คือหนึ่งนะครับ ตั้งใจเรียนเชื่อฟังคำสั่งสอนของครู นะครับข้อต่อไปปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน นะครับช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอเมื่อมีโอกาส นะครับเข้าร่วมกิจกรรมที่มีประโยชน์ทั้งของห้องเรียนและก็โรงเรียนนะครับนี่คือ บทบาทหน้าที่ของนักเรียนนะครับและนอกจากการปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ นะครับของตนเองอย่างเหมาะสมแล้วนะครับเรายังมีสิทธิเสรีภาพในการใช้สิ่งของต่างๆนะครับ ได้นะครับภายใต้กฎระเบียบและก็ข้อตกลงนะครับและก็การกระทำนั้นต้องไม่สร้างความเดือดร้อนนะครับต่อตนเองและก็สมาชิกของคนอื่นด้วยนะครับนี่คือบทบาทหน้าที่ของนักเรียนที่จะ ต้องปลูกฝังนะครับที่เราจะต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับทั้งในห้องและก็ในโรงเรียนของพวกเรานะครับ อ่ะนะครับทีนี้ลูกมาดูตัวอย่างการปฏิบัติตนตามสิทธิ และเสรีภาพของนักเรียนในห้องเรียนและก็โรงเรียนนะครับเมื่อเราอยู่ในห้องเรียนนะครับเราควรปฏิบัติอย่างไรนะครับ และเรามีสิทธินะครับ อะไรบ้างนะครับเรามีสิทธิที่ได้รับการอบรมสั่งสอน นะครับความรู้จากคุณครู นะครับนี่เหมือนกับผู้อื่นเหมือนกับคนอื่นนะครับต่อไปเรามีสิทธิเสรีภาพนะครับในการ เสนอนะครับแนะแนวทางในการจัดกิจกรรมในห้องเรียนอย่างเช่นนะครับการแบ่งเวรกันทำความสะอาดนี่คือตัวอย่างนะครับที่เราอยู่กันในห้องเรียนนะครับอ่าทีนี้มาดูนะครับการปฏิบัติตามสิทธิเมื่อเราต้องทำงานกลุ่มนะครับมีอะไรนะครับเมื่อเราต้องทำงานกลุ่มเรามีสิทธินะครับ ร่วมกลุ่มนะครับ กับผู้อื่นแล้วก็รวมกลุ่มกันเพื่อช่วยเหลือแล้วก็แบ่งงานนะครับกันตามความต้องการตามความสามารถนะครับต่อไปเราก็มีสิทธิเสรีภาพที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับอย่างสุภาพนะครับเพื่อให้งานนั้นสำเร็จนะครับนี่คือสิทธินะครับ ของพวกเรานะครับเมื่อที่เราต้องทำงานกลุ่มร่วมกับผู้อื่นนะครับ อ่าต่อไปนะครับเมื่อมีการเลือกตัวแทนนะครับอย่างเช่นหัวหน้าห้อง นะครับประธานนักเรียนนะครับเรามีสิทธิ์อย่างไรนะครับเรามีสิทธิ์เลือกคนที่เห็นว่าเหมาะสมนะครับเข้ามาทำกิจกรรมต่างๆนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับนี่คือสิทธินะครับต่อไปสิทธิต่อไปเรามีสิทธิมีเสรีภาพในการเสนอแนวทางนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อตัวแทนนะครับแล้วก็ผู้ที่ได้รับเลือกนะครับนี่คือตัวอย่างที่ครูยกมาสองอย่างนะครับเมื่อเรา มีการเลือกตัวแทนนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าห้องหรือประธานนักเรียนนะครับต่อไปมาดูเมื่อเรามีการจัดกิจกรรมในห้องเรียนหรือโรงเรียนเรามีสิทธิอะไรนะครับเรามีสิทธินะครับในการเข้าร่วมกิจกรรมได้อย่าง มีมารยาท นะครับ เรามีเสรีภาพที่จะเลือกนะครับ คนเข้ามาร่วมกิจกรรม นะครับที่ตนเอง มีความสนใจนะครับนี่คือสิทธินะครับตัวอย่างที่ครูยกมาให้ลูกดูนะครับคือ สิทธิในการปฏิบัติตามสิทธิและเสรีภาพของนักเรียนในห้องเรียนและก็โรงเรียนนะครับ อ่ะนะครับในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับในห้องเรียนและก็โรงเรียนนะครับเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมตามบทบาทหน้าที่นะครับสิทธิและเสรีภาพนะครับของตนเองนะครับช่วยส่งเสริมนะครับการเป็นสมาชิกที่ดีของ ห้องเรียนและก็โรงเรียนนะครับเป็นการฝึกฝนนะครับพัฒนาตนเองนะครับไปสู่การเป็นพลเมืองดีในระบอบประชาธิปไตยนะครับทีนี้ลูกมาดูตัวอย่างนะครับกิจกรรมต่างๆของห้องเรียนและโรงเรียนนะครับอย่างเช่นนะครับกิจกรรม ในวันสำคัญต่างๆอย่างเช่นนะครับเราร่วมกันจัดป้ายนิเทศในวันพ่อแห่งชาตินะครับโดยนักเรียนอาจจะรวมกลุ่มหรือแบ่งหน้าที่กันนะครับตาม ความถนัดของตนเองนะครับนี่คือ เราสามารถร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆนะครับของพวกเรานะครับต่อไปเรามาดูกิจกรรมการเลือกตั้งตัวแทนนะครับอย่างเช่นนะครับการเลือกหัวหน้าห้องเลือกประธานนักเรียนนะครับโดยนักเรียนควรพิจารณาถึงความเหมาะสมของบุคคล นะครับที่เราจะเลือกทั้งด้านของความรู้และก็ความสามารถเข้าไปเป็นตัวแทนของพวกเรา นะครับต่อไปกิจกรรมนะครับการบำเพ็ญประโยชน์นะครับอย่างเช่นนะครับการทำความสะอาด โรงเรียนร่วมกันโดยนักเรียนอาจจะร่วมกันรณรงค์นะครับชักชวนเพื่อนๆ นะครับให้มาร่วมกันทำความสะอาดและก็บอกถึงความสำคัญของการรักษาความสะอาดของโรงเรียนนะครับสิ่งนี้คือเราทำได้นะครับในตัวอย่างของกิจกรรมของห้องเรียนและก็โรงเรียนนะครับ นะครับสำหรับ วันนี้นะครับครูก็มีกิจกรรมนะครับให้กับลูกๆได้ฝึกทำนะครับก็คือให้นักเรียนได้สำรวจการปฏิบัติตนนะครับเกี่ยวกับการใช้สิทธิและเสรีภาพนะครับโดยลูกเข้าร่วมกิจกรรมของห้องเรียนและก็โรงเรียนนะครับแล้วก็บันทึกลงในสมุดว่าเราได้ ใช้ สิทธิและเสรีภาพของตนเองได้อย่างไรนะครับอันนี้ให้เราลองบันทึกไปก่อนนะครับเดี๋ยวในช่วงของเปิดเรียนนะครับเราจะได้ลงมือปฏิบัติกันจริงๆนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ที่แท้จริงนะครับให้เกิดขึ้นนะครับทั้งในห้องเรียนและก็โรงเรียนของพวกเรานะครับ นะครับสำหรับวันนี้ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับในเรื่องของ พลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตย นะครับครูก็ได้พูดไป นะครับสองเรื่อง นะครับสองเรื่องสองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่หนึ่งก็เรื่องของข้อตกลงกติกากฎระเบียบและหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติในห้องเรียนและก็โรงเรียนนะครับแล้วก็มีตัวอย่างให้ลูกๆได้ดูนะครับในเรื่องที่สองก็คือเรื่องของบทบาทหน้าที่ของการเป็นสมาชิกที่ดีของห้องเรียนและก็โรงเรียนนะครับก็มีตัวอย่างอีกเช่นกันนะครับแล้วก็มีกิจกรรมให้ลูกๆได้ฝึกลองบันทึกดูนะครับแล้วเราก็จะมาร่วมกันใน ตอนเปิดเรียนนะครับร่วมกัน ฝึกทำกิจกรรมต่างๆเพื่อให้มันเกิด ขึ้นจริงในเรื่องของพลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ